เริ่ดมากแม่ ชมพู่ อารยามาในลุคเท่ๆ ยีนแซ่บไฟลุกโดนใจจริงๆ ชมพู่ อารยาสมกับเป็นตัวแม่สายแฟร์จริงๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุดมาในลุคสบายๆ เสื้อยืดกางเกงยีน แต่หลายคนนั้นเห็นแล้วต้องร้องอื้อหือกันเลยทีเดียวค่ะ ไม่เคยทำให้แฟนคลับเนี่ยผิดหวังเลยจริงๆ สำหรับนางเอกซุปตาคุณแม่ลูกสาม ชมพู่ อารยา รังษีสิงห์พิพัฒน์ เพราะไม่ว่าลุคไหนๆฉายเดี่ยวหรือว่าเฉิดฉายอยู่บนพรมแดงระดับอินเตอร์นั้นก็โดนใจไปหมดจริงๆเลยล่ะค่ะ ยกบัลลังก์ยืนหนึ่งเรื่องของการเป็นเจ้าแม่แฟชั่นไปเลย เพราะเธอนั้นคือไอดอลเรื่องความสวยเก๋ไม่เหมือนใคร และล่าสุดแม่ชมนั้นก็มากับลุคเสื้อยืดกางเกงยีน แต่บอกเลยค่ะว่าหลายคนนั้นเห็นแล้วก็ต้องร้องว้าว ร้องอื้อหือแบบตะโกนดังๆกันไปเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นกางเกงยีนที่แซ่บเกินต้านมากๆ เรียกได้ว่าโดนใจแฟนๆเป็นที่สุด เพราะแต่ละคอมเมนต์นั้นกดไลค์กดว้าวกันรัวๆเลยล่ะค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าลุคนี้ของแม่ชมนั้นเลิศมาก เผ็ดไฟลุกท่วมซอยเลยจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ